สวัสดียามเช้าของวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ร้านของเราไม่ได้ปิดนะฮะ เปิดทำการทุกวันนะครับ แล้วก็วันที่ขายดีมากที่สุดก็จะเป็นวันอาทิตย์นี่แหละครับ เพราะว่าร้านอื่นๆเขาปิดนะฮะ แต่ร้านเราไม่ปิดนะครับ ลูกค้าก็เลยเยอะนะฮะ โดยเฉลี่ยลูกค้า ต่อวันนี้ประมาณร้อยกว่าคนนะครับ วันนี้ระหว่างที่ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาทำงานนะครับ ก็เห็นว่า มี คนซื้อดอกไม้นะครับสำหรับบูชาพระมากมายเลยทีเดียวนะครับ ก็เลย สงสัยว่าวันนี้วันพระหรืออย่างไรนะครับ พอมาเปิดหน้า Facebook ก็ทราบดีก็ทำให้ทราบนะครับว่า วันนี้เป็นวันพระนะครับ จึงทำให้ผมสงสัยนะครับว่า คนที่ชอบทำบุญไหว้พระนะฮะพุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่นั้นนะครับ รู้จักเรื่องของว่าพระพุทธศาสนาเนี่ย ส่วนที่สำคัญคือพระธรรมคำสอน มากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้ว ในหมู่คนนะครับ ที่เป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ย มีคนที่เข้าใจเรื่องขันธ์ห้านะฮะขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมากน้อยแค่ไหน แล้วในหมู่ชนที่เป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ย รู้เรื่องพระนิพพานมากน้อยแค่ไหนนะครับ คือรู้ว่า พระนิพพานเนี่ยไม่ใช่บ้านใช่เมืองที่จะไปอยู่นะฮะและเสวยความสุขนะฮะเหมือนในสวรรค์อะไรแบบนี้นะฮะ ก็คิดเรื่อยไปเลยนะครับถึงเรื่องของพุทธศาสนิกชนรู้เรื่อง อริยสัจสี่ไหมนะครับพุทธศาสนิกชนรู้เรื่องกฎไตรลักษณ์ไหม พุทธศาสนิกชน โดยส่วนใหญ่รู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทไหมนะซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาของเราทำให้พระพุทธศาสนาอยู่ได้มาถึง สองพัน กว่าปีนี่นะฮะก็เพราะเรื่องราวของพระธรรมนะครับที่ เขาเรียกว่า ดำรงอยู่นะครับดำรงอยู่ ถ้าพระพุทธถ้าพุทธศาสนิกชนหลายๆท่านนะฮะโดยส่วนใหญ่แล้ว ไม่ทราบนะฮะเรื่องของพระธรรมก็จะเป็นเรื่องของการนับถือพระพุทธศาสนาในแบบประเพณีนะฮะ ในแบบประเพณีนิยมนะครับนั่นก็คือว่า อาพอถึงวันพระนะครับก็ถือว่าเป็นวันมงคลที่จะต้องมีการทำบุญแล้วก็ถวายดอกไม้ใช่ไหมฮะให้กับ ให้กับ พระพุทธรูปอะไรแบบนี้ไปนะครับก็ถือว่าเป็นความเชื่อแล้วก็เป็นประเพณีไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะฮะ แต่ก็น่าคิดนะฮะ น่าคิดว่ากว่าที่ พุทธศาสนิกชนจะผ่านด่านนะฮะจากการ นับถือพระพุทธศาสนาเพียงแค่เป็นประเพณี แล้วจะเข้าถึงตัวพระธรรมเลยนี่ จะใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดสำหรับใครที่เข้าถึงพระธรรมแล้วนะครับที่เป็นคำสอนของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ขออนุโมทนาบุญด้วย แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ถึงแม้ว่าพุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่จะเข้าไม่ถึงพระธรรมนะครับแต่ว่า ก็เป็นแรงเขาเรียกว่าเป็นแรงสนับสนุนสำคัญที่ทำให้พระพุทธศาสนานะครับยืนยงมาได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ เวลาที่วัดนะฮะมีกิจกรรมอะไรนะครับหรือว่า จะต้องสร้าง วัตถุใดๆก็ตามนะครับหรือว่าจะต้องมีการเสียค่าน้ำค่าไฟ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็ได้จากพุทธศาสนิกชนที่อาจจะนับถือพระพุทธศาสนาเพียงประเพณีเนี่ยแหละเป็นกำลังสำคัญนะครับในการช่วยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาฉะนั้นแล้วไม่ว่าพุทธศาสนิกชนนะครับจะเป็นพุทธศาสนิกชนในระดับไหนหรือในส่วนไหนนั้นก็ช่วยบำรุงพระพุทธศาสนาของเราทั้งสิ้นนะครับ วันนี้เช้านี้ไปก่อนสวัสดีครับ